ครับมาเจอเจอบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆในหน้าช่องกับเบนเทพบอลเหมือนเช่นเคยครับมาเจอเจอกันในวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้แล้วน่าสนใจและน่าเลือกเชียร์กันมากๆในหน้าช่องแบบนี้ทัศนฟุตบอลดีๆบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆเบนคัดสรรมาให้กันก่อนสามทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆในหน้าช่องเป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้โอ้โห สดชื่นหวานฉ่ำและจำใจกันสุดๆครับหน้าช่องเมื่อวานนี้ให้สามมาครบทั้งสามครับเข้มเข้มบินบินไปสามไม่ว่าจะเป็นอัลเอติฮัดบาร์เซโลนาหรือชาวตันแอตเลติกมาครบทุกตัวครับดีอกดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี ในหน้าช่องที่ติดตามกันไปด้วยเต็มเต็มครับบินบินเข้มเข้มไปสามหน้าช่องยังเข้มยังบินขนาดนี้ในหมู่บ้านครับเมื่อวานนี้ในครอบครัวเบนเทบอลยังเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนยังเป็นอีกหนึ่งวันที่ผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวกครับเพราะว่าตระกูล วี ไอ พี สามตัวมาครบหมดเลยหยิบตระกูล วี ไอ พี สามตัวมาใส่ในชุดคอลเลกชันสามทั้งเน้นการันตีตระกูล วี ไอ พี บวกกับชุดคอลเลกชันสามมาครบจบที่ชายชื่อว่าเบนเทพบอลครับชื่อนี้มีแต่ให้มีแต่กำไรครับดีอกดีใจกับสมาชิกทุกท่านที่ตามกันไปครับนี่แหละครับคือแนวทางฟุตบอลดีๆบทวิเคราะห์ทัศนฟุตบอลดีๆที่เบนจัดวางไว้ให้ไม่ว่าจะจัดวางไว้ให้ในหน้าช่องหรือเบนจัดวางไว้ให้ในหมู่บ้านหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบกันสุดๆครับใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้อยากให้ทุกท่านครับเพียงแค่เปิดอกเปิดใจมาทำความรู้จักชายที่ชื่อว่าเบนเทพบอลเข้าหมู่บ้านเดียวกันกับเบนเทพบอลง่ายนิดเดียวครับปัดขวาไปได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจะเจอทางเข้าครอบครัวเบนเทพบอลเองส่วนในพี่อ่าพี่ยูนะครับตรงนี้เลยนะครับตามกันมาได้เลยครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับในหน้าช่องวันนี้คัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้กันเหมือนเช่นเคยครับขอมองที่คู่แรกกันก่อนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในค่ำคืนวันศุกร์มองไปที่แอสตันวิลล่าครับจะเปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของท็อปแฮมฮอสเปอร์คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีครับก่อนเกมเขายกให้กับเจ้าบ้านอย่างวิลล่าครับวันนี้แนวต้านตลาดหลักทรัพย์เปิดมาเหนือกว่าสเปอร์ค่อนข้างเยอะคือวิลล่าวันนี้ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูค่อยจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆแอสตันวิลล่าณปัจจุบันอยู่ลำดับที่หกครับแข่งมาสามสิบหกนัดชนะสิบแปดเสมอเก้าแพ้เก้ามีหกสิบสามแต้มส่วนท็อปแฮมฮอสเปอร์อยู่ลำดับที่สิบเจ็ดครับแข่งมาสามสิบหกนัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าและแพ้ยี่สิบมีสามสิบแปดแต้มก็ต้องบอกว่าสเปอร์นัดหน้ามีแมตช์สำคัญรออยู่ในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่จะชิงยูโรปาลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยภาพรวมแล้วคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่แอสตันวิลล่าได้เลยครับถ้าวัดถึงแรงจูงใจในลีกภาพรวมต่างๆวิลล่าดีกว่าเพราะวิลล่าณปัจจุบันต้องการที่จะเก็บสามแต้มและยังอยู่ในลำดับที่หกต่อไปโดยภาพรวมวิลล่าวันนี้ได้แข่งก่อนเชลซีในในในการที่จะแข่งค่ำคืนนี้ถ้าเก็บสามแต้มได้จะไปกดดันเชลซีเรามามองผลงานและฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมกันหน่อยครับฤดูกาลนี้เจอเจอกันมาสองครั้งสองคราวในลีกบ้านสเปอร์ช่วงต้นฤดูกาลเป็นทางสเปอร์ที่ทำผลงานได้ดีกว่าชนะแอสตันวิลล่ามาได้สี่ประตูต่อหนึ่งและอีกหนึ่งนัดคือบอลรายการ เอฟ เอ คัพอังกฤษในบ้านแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าชนะสเปอร์มาได้สองประตูต่อศูนย์โดยภาพรวมแล้ววิลล่าในการเล่นในวิลล่าปาร์คเจ็ดเกมหลังสุดรวมทุกรายการไม่แพ้ใครมาเลยเล่นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ววันนี้ต้องเดาใจโปเตโตคูครับว่าจะจัดชุด rotation ไหมแต่ข่าวหนาหูออกมาว่าวันนี้อังเก้โปเตโตคูจัดชุด rotation อย่างแน่นอนเชียร์แอสตันวิลล่าไปเลยครับแรงจูงใจในลีกดีกว่าโมเมนตัมดีกว่าศักยภาพทีมณปัจจุบันดูเหนือกว่าผลงานและฟอร์มการเล่นดูดีกว่าเชียร์วิลล่าวันนี้จะไม่เสียใจจะไม่เสียดายสวยจะจัดและสวยมากๆครับ ลุยกันต่อมองกันต่อคู่ต่อมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเวลาตีสองสิบห้านาทีจะเป็นเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก่อนเกมเขายกให้กับเชลซีครับวันนี้เปิดโจทย์มาเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ค่อนข้างเยอะสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เชลซีได้เลยครับหนึ่งเสาไฟเชื่อว่าวันนี้เชลซีเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์จะเปิดบ้านเก็บสามแต้มจะเปิดบ้านเบียดชนะแมนยูเป็นอย่างน้อยและลุ้นประตูที่สองเพื่อยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆเชลซีตอนนี้อยู่ลำดับที่ห้านะครับแข่งมาสามสิบหกนัดชนะสิบแปดเสมอเก้าและแพ้ไปเก้าเกมมีหกสิบสามแต้มส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแข่งมาสามสิบหกนัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้ไปสิบเจ็ดมีสามสิบเก้าคะแนนอยู่ลำดับที่สิบหกครับภาพรวมแล้วถ้าวัดถึงผลงานและฟอร์มการเล่นฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์หนักๆเหมือนกันครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหล่นไปอยู่ท้ายตารางนะครับผมโดยภาพรวมเป็นทางเชลซีที่ทำผลงานได้ดูดีกว่า head to head ที่เจอเจอกันฤดูกาลนี้ในบ้านแมนยูนะครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งมามองผลงานและฟอร์มการเล่นกันหน่อยครับเชลซีห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการเป็นการชนะสี่และแพ้ไปหนึ่งเกมเกมนัดล่าสุดพ่ายกับนิวคาสเซิลมาสองประตูต่อศูนย์คือนิโคลัสแจ็กสันโดนใบแดงด้วยส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปสองเกมเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาศูนย์ประตูต่อสองก็เหมือนที่บอกไว้ครับว่าแมนยูมีนัดสำคัญรออยู่คือ กลางสัปดาห์หน้าครับที่จะเจอเจอกับสเปอร์ในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกโดยภาพรวมแล้ววันนี้เดาใจอโมริมว่าจะจัดชุด rotation ไหมแต่เอาจริงๆเชื่อว่าทั้งสเปอร์และแมนยูจัดชุด rotation แน่นอนกับโดยภาพรวมวันนี้ตัวความพร้อมเชลซีขาดเพียงนิโคลัสแจ็กสันที่โดนใบแดงติดโทษแบนเอ็นคุนคูที่มีอาการบาดเจ็บโฟฟาน่าที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นอยู่กันครบลีเจมก็หายป่วยกลับมามาร์กิวก็เช็คฟิต ห้าสิบ ห้าสิบ ส่วนทาง ลีวายโควิลโคพาเมอร์ไกเซโดลาเวียหรือเอนโซเฟรนันเดสอย่างนี้พร้อมที่จะลงสนามส่วนแมนยูตัวหลักๆก็อยู่ครบครับไม่ว่าจะเป็นทางรัสมุสฮอยลุนบูโน่เฟรนันเดสอย่างเงี้ยคาเซมิโร่แต่สามตัวนี้โอกาสที่จะออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงก็น่าจะน้อยเหมือนกันเพราะว่าน่าจะนะครับน่าจะเอาไว้ไปใส่หนักใส่เต็มในรอบชิงยูโรป้ามากกว่ายังเชื่อว่าโดยภาพรวมต่างๆแรงจูงใจที่เชลซีอยากเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อยังอยู่ใน top five อยู่ในพื้นที่ยุโรปณปัจจุบันนี้เชลซีวันนี้ศักยภาพทีมก็ดูดีกว่าเชียร์เชลซีไปเลยครับสวยจะจัดและสวยมากๆการันตีความสดชื่นปิดท้ายสวยๆคู่ที่สามครับขอไปมองรอบเพย์ออฟนัดที่สองของลีกทูอังกฤษครับวอชอครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซตเตอร์ฟิลด์สำหรับก่อนเกมคู่นี้ขอยกให้กับวอชอครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองเปิดโจทย์มาเหนือกว่าเซตเตอร์ฟิลด์อยู่เล็กน้อยสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนยังมองว่าวอชอได้เปรียบและแนะนำให้เลือกเชียร์ที่วอชอครับวอชอเกมนัดล่าสุดกุมความได้เปรียบมาก่อนครับในเพย์ออฟนัดแรกในบ้านเซตเตอร์ฟิลด์คือการบุกไปกับกุมความได้เปรียบโดยการชนะมาสองประตูต่อศูนย์วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลตัวเองกับผลงานในช่วงที่ผ่านมาบวกกับ head to head ที่เจอเจอกันในลีกในลีกเจอกันมาสองครั้งเป็นทางวอชอที่ทำผลงานได้ดีกว่าชนะทั้งไปทั้งกลับในบ้านชนะ สามหนึ่ง นะครับและนอกบ้านนะครับไปเยือนเสมอ สองสอง ผลงานคือดีกว่าภาพรวมห้าเกมหลังสุดวอชอเป็นการชนะสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่งเกมศักยภาพทีมเบนซ์มองว่าเหนือกว่าเซตเตอร์ฟิลด์อยู่เล็กน้อยวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองไม่มีความกดดันคือชนะมาก่อนสองประตูต่อศูนย์วันนี้ยังเชื่อว่าเล่นในบ้านตัวเองศักยภาพทีมไม่เป็นรองขุมกำลังในเชิงลึกไม่เป็นรองเชียร์วอชอไปเลยครับเชื่อว่าจะ ย้ำชัยชนะได้และผ่านเข้ารอบต่อไปเชียร์วอชอสวยจัดๆและสวยมากๆครับนี่คือสามทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องสามทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกตัวการันตีกำไรครับประกอบไปด้วยแอสตันวิลล่าเชลซีวอชอครับสวยจัดๆและสวยมากๆตัวอื่นเพิ่มเติมมากนี้ไปเจอกันในบ้านเบนเทบอลเข้าบ้านฟรีเข้าครอบครัวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอให้พี่ เอฟ ซี ท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ